กันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงเก๋ๆของเราค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพอชค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลวันนี้ค่ะสองเชฟรูปหล่อนี้จะมาดวลกัน แต่ก่อนอื่นถามก่อนว่า ผลงานตอนนี้อะไรบ้างคะกัน
ตอนนี้กำลังถ่ายละครนะครับปางเสน่หา
สวัสดีค่ะ อ่ะพี่กันน้องพอช
สวัสดีครับพี่ ครับ
มาอยู่กับพี่หมากกัน
ครับ
เมยเมยมาด้วย วันนี้เมนูของน้องหมาก
ครับผม
น้องหมากของเราวันนี้ทำเมนูชื่อว่าอะไรลูก
ไตรแพ็ค Healthy Smoothie ครับผม
มันเป็นยังไงครับ
มันก็จะเป็นเอ่อสมูทตี้นี่แหละครับอ่าซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินซีและ เอ จากผลไม้
อ่ะเมื่อสักครู่พี่กันทำไว้ได้ดีมาก น้องพอชทำไว้ได้ดี
ครับผม
มากเหมือนกันเดี๋ยวทั้งสามท่านต้องมาแข่งกันโดยมีท่านผู้บริหารเป็นผู้ตัดสิน
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
อ่าเริ่มเลยนะ
โดยมีกันกับพอชยืนไซโคอยู่ตรงนั้นเหรอเมยเมยจะไปแทรกทำไมเมยก็มานี่สิ
อ่าครับผม
เอาเออต้องหยิบของ
อันนี้ส่วนใหญ่เป็นผักนะ
ผลไม้นี่ไงพี่
อันนี้อะไรครับ
แคนตาลูปครับผม
ครับ
หมากตอนนี้มีตะวันเดือดใช่ไหมลูก
จบแล้วครับ
นี่ไง หนูถามเขาอยู่คุณแม่จะมาพูดใส่หูหนูทำไม
แคนตาลูปนะครับอันนี้ก็เป็นฝรั่งครับผม
ฝรั่ง
อ่า
จบตะวันเดือดมีอะไรต่อน้องหมาก
เอ่อสารหนุ่มเนื้อทองครับปึ๊บ
เออคือใครครับ
อ่าใส่กีวี
ใส่กีวี
อ่ากีวีกีวี
อุ้ยเราใส่ผักด้วยเหรอหนู
ผักพวกนี้เป็นบรอกโคลีนะครับไม่ขม
ครับ
อ่ามีประโยชน์ด้วย
เหมือนหลอกเด็กเหมือนกันว่าบรอกโคลีไม่ขมเนาะเจ๊จำได้ว่าขมเจ๊เจ๊เจ๊ว่าขมแต่มันน่าจะอร่อยรวมๆ
อันนี้อะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
นั่นไงนั่นไง
เอ่อ
แอสพารากัสอ่ะ
หน่อหน่อไม้ฝรั่ง
แอสพารา หน่อไม้ฝรั่ง
อ่าหน่อไม้ฝรั่ง
หรือ asparagus ทีนี้แม่ไม่กระซิบหนูละ ทีเรื่องละเมงละครเนี่ยกรีดขึ้นมา
อันนี้น้ำเชื่อมนะฮะ
จ้า ใส่ตามแต่เนาะ
เรากลัวหวานจังเลย เดี๋ยวท่านเราจะทานไม่ได้
ใครอยากชิมฝีมือของน้องพอชน้องหมากน้องกันไหมคะ
เงียบกิ๊บ
เงียบเลย
สงสารพวกเธอเหมือนกันเนาะ
น้ำเปล่าครับ
เขาดูรักที่ผลงานอ่ะ น้ำเปล่า
เกลือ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 
เกลือ
เราไม่ใช้มือนะฮะ
นั่นไงขอบคุณครับ นั่นไง ดีขึ้นครับ รู้สึกดีจังเลย
โอเค อันนี้ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วครับ
ใส่ไปแล้วค่ะ โอ้ย บางคนก็ค่ะ หมากที่เป็นกำลังใจให้นะ เมยเมยมายืนนี่มาเมยเพราะเวลาเขายืนเรียงกันสามคนมันดูเป็นภาพที่งดงามอ่ะเธอมายืนตกไฟกับฉันนี่เออยืนเรียงกันหล่อมากเลย
โอเคโอเค
ดูดีดีเนอะเมย
ที่นี่มันจะช้าไปถ้าใส่ไปทั้งถ้วยนี่ที่จริงแล้วถ้าใส่ไปทั้งถ้วยก็คงจะปั่นได้นะเพราะว่าใบมีดเขาแข็งแรงมาก
ปั่น
แต่ว่าอันตรายครับอย่าไปปั่นนะครับ
หมายถึงจะปั่นถ้วยแก้วอะเหรอ มาก พี่เข้าใจว่าใบมีดดีค่ะโอเคพร้อมปั่นไหมคะ
โอเคไหม อ่า น่าจะพร้อมแล้วครับ เช็คเช็คล็อกแล้วนะฮะ
ล็อกล็อกดีๆนะคะ เริ่มแล้วค่ะและนี่คือการปั่น
อันนี้คือการคนคนและ warm ไม่ไปฮะ
โอเค
น้ำแข็งคุณไม่ขยับเลยครับ
เมยเมย
มันอาจจะแน่นไปนะครับขอโทษครับ
นี่คือการใช้ Tefal Blendforce นะคะกับ Tripack Healthy Smoothie ของหมากค่ะ
อะไรครับมันผิดที่ที่ผมเองครับผม
มันไม่ได้ผิดที่เครื่องปั่นเลยครับผิดที่คุณครับ
เอ้า
Hold on hold on
คนคนคน
ของดีมันต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ
อะไรนะ
ครับ
ใส่น้ำเพิ่มเมยบอก
ใส่น้ำเพิ่มฮะ
อืม
อันนี้คือการใส่น้ำเปล่าแก้เขินนะครับครับผม
ค่ะ ใส่น้ำเปล่าแก้เขินแก้ต่าง
ครับ วอร์มวอร์ม
อ่า warm warm warm
ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เออมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เราต้องปั่นนานๆนิดนึง
ใช่ค่ะ คุณแม่คุณแม่อยากชิมไหมคะ แม่ไม่อยากชิม ขนาดแฟนคลับยังเครียด
อ่า
ละเอียดละ
หมากว่าโอยังลูก
เรียบร้อยโอเคครับ ชัวร์ครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้ามีเครื่องนี้ไว้ที่บ้านนะครับก็จะเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ Tefal Blendforce ของเรานะคะนี่คืออะไรฉันสนุกตอนเทเนี่ยแหละ โอเคผ่านพ้นไปได้ค่ะ เมยเมยเปลหลอดมาลูก
อยู่นี่ครับ
และนี่คือเครื่องดื่มที่ชื่อว่า
นั่นไงนั่นไงชื่ออะไรครับ
ไทแพ็ค Healthy Smoothie ครับผม
และนี่คือ Tripack Healthy Smoothie ค่ะ น้องๆทั้งสามคนทั้งหมากทั้งพอชทั้งกัน มาด้านหน้าแล้วถือแก้วไว้ค่ะ ของกันปั่นไว้เหมือนชั่วกับชั่วกันเหมือนกันค่อนข้างตกตะกอน และนี่คือวินาทีสำคัญค่ะเราจะทำการตัดสินว่าสมูทตี้ของสามหนุ่มนี้ใครทำอร่อยสุด เชิญช่างภาพถ่ายภาพนี่คือภาพที่งดงาม อยากมี